ก็มาพูดถึงว่าที่พูดกันบ่อย ก็คือประเทศไทยโชคดี ที่มีพระเจ้าอยู่หัวมีกษัตริย์ มีพระราชอัจฉริยภาพมากมายก่ายกอง ผูกมิตรไมตรีกับนานาประเทศ จึงไม่มีประเทศใด หักหาญน้ำใจแย่งแผ่นดินไปจากประเทศไทย ว่าไปเข้านั่นนะครับ ประเทศฝรั่งเศสเป็นมหาอำนาจ การเอาดินแดนครั้งแรกนะครับ ฝรั่งเศส มายึดไอ้12จุไทยของไทย แล้วก็ยึดนู่นยึดนี่เป็นลำดับ ไปมาต้องเสียแหลมมาอยู่ให้อังกฤษ มันก็ดีอย่างหนึ่งนะ ต้องเข้าใจนะครับว่าเหมือนที่อาจารย์สุจิตวงศ์เทศพูดนะครับว่า ประเทศไทยไม่เคยเสียดินแดนครับ เพราะประเทศไทยไม่ได้มีดินแดนประเทศไทยไปตีเข้ามานะครับ ไอ้ที่ว่าสมัย พระเจ้าตากเนี่ยนะ ดินแดนมันเป็นของลาวของอะไรก็ว่าไปนะขโมยเขมรเนี่ย มาลายูเนี่ย ไปตีเขาออกมาเพราะฉะนั้นอย่าไปเสียดายครับเสียก็เสียไป แต่ก็อย่าได้มาคุยโม้โอ้อวดว่าเก่งกล้าสามารถ เพราะอะไรครับ การเสียดินแดนครั้งหลังสุดครั้งที่14นะเสียอะไร เสียเขาพระวิหาร2ตารางกิโลเมตรเนี่ย ไทยเสียดินแดนทั้งหมดนะครับ500,000 กว่าตารางกิโลเมตรนะมากกว่าที่เหลืออยู่ด้วยซ้ำนะ เฉยครับไม่มีใครพูดถึง ไอ้ครั้งสุดท้ายเนี่ยกลับมาโวยวายกันใหญ่โตเลย ครั้งที่14เสียเขาพระวิหารให้กับเขมรเมื่อ14มิถุนายน2504พื้นที่เท่าไหร่ครับอาจารย์ ไม่ได้เป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ2ตารางกิโลเมตร2นะครับ1กับ2 2ตารางกิโลเมตรสมัยรัชกาลที่9เสียตามคำพิพากษาของศาลโลกให้เขาพระวิหารตกเป็นของเขมร เนื่องจากรักษาสมบัติของเขมร ใครครับไปสร้างหลักฐานกรมพระยาดำรงราชานุภาพครับลูกรัชกาลที่4เนี่ย เสด็จเขาพระวิหาร แล้วก็ไปขอให้เขาชักธงชาติฝรั่งเศสรับเสด็จ ถ่ายรูปไปที่ระลึกเป็นหลักฐาน <laughs> กรมพระยาดำรงแกไปแล้วถ่ายรูปธงชาติฝรั่งเศสที่เขาพระวิหาร เพราะฉะนั้นก็เลยแพ้ต่อศาลโลกด้วยคะแนนเสียง9-3 พอมา 2550 ไม่นานมานี้เอง รัฐบาลกัมพูชาสมัยรัฐบาลสมัครสุนทรเวชกัมพูชาเสนอองค์กรยูเนสโกขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลก 18 มิถุนายน 2551 นายนพดลปัทมะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศลงนาม ยินยอมให้กัมพูชาขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลก ร่วมกับนายอึงเซียนเอกอัครราชทูตกัมพูชาเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง 24 มิถุนายน 2551 ทางการกัมพูชา ปิดปราสาทพระวิหารชั่วคราวหวั่นว่ามีผู้ไม่ประสงค์ดีเข้าไปทำลายชาวกัมพูชาบริเวณใกล้เคียง 28 มิถุนายน 2551 ศาลปกครองกลางมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวให้กระทรวงการต่างประเทศคณะรัฐมนตรียุติการดำเนินการตามมติครม. <laughs> มันมีอย่างนี้ด้วยนะ ศาลได้ออกคำสั่งคุ้มครองชั่วคราว ไม่ให้รัฐบาลไปดำเนินการตามมติครม. 8 กรกฎาคม 2551 องค์กรยูเนสโกประกาศรับปราสาทพระวิหารขึ้นเป็นมรดกโลก ที่คุยนี่จะพูดให้ฟังว่า2 ตารางกิโลเมตรนะครับทำเป็นจะเป็นจะตายจะไปทวงคืนเนี่ย กษัตริย์ภูมิพลนะครับข่าวเชิงลึกกษัตริย์ภูมิพลเนี่ยให้วีระสมความคิดไปหาเรื่องกับเขมร จะหาเรื่องกับเพื่อนบ้านครับ แล้วที่มึงเสียไป500,000 กว่ากิโลเมตรนะ เสียเฉยมากเลย ไม่ได้เสียดายเลย ยกตัวอย่างให้ฟัง14 ครั้ง ครั้งที่หนึ่งเนี่ยเสียเกาะหมากปีนังให้กับอังกฤษ 2,329 พื้นที่375 ตารางกิโลเมตร สมัยได้ทวงร่วงรัชกาลที่หนึ่งนะครับ พญาไซบุรีให้อังกฤษเช่าเกาะหมาก หวังจะขอให้อังกฤษคุ้มครองเกาะหมากจากกองทัพกรมราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถ คือไอ้บุญมาน้องไอ้ธงด้วงเนี่ยละมันจะลงไปปราบครับเขากลัว เขาก็เลย ให้อังกฤษเช่า ไปปราบมันฆ่าเรียบนะ พอให้อังกฤษเช่าไอ้บุญมาสุรสิงหนาถมันก็ไม่กล้า ไปมาก็อยู่อังกฤษไปเลยก็ดีครับ ไทยเสียเกาะมาให้อังกฤษเนี่ยผมถือว่าเป็นเรื่องดีนะ ถ้าเกาะหมากเป็นของไทยนะไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชาวันนี้มันต้องไปเกาะหมากแล้ว อะไรที่ไม่ใช่ของไทยผมถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับเพราะประเทศไทยมันเฮงซวยอ่ะ มันมีกษัตริย์ภูมิพลมันมีไอ้คสช.เนี่ย เสียคือได้ครับอย่างน้อยๆเนี่ยได้เอกราชอิสรภาพ ไม่ต้องถูกไปจับปะทะคติ ไม่งั้นคนเกาะหมากวันนี้นะครับ ถูกไอ้ประวิตรวงษ์สุวรรณประยุทธ์จันทร์โอชาใช่ไหม คนเกาะหมากเหมือนวัฒนาเมืองสุขดีแล้วครับที่ไปไปไหนก็ไป อย่าอยู่ภายใต้ตีนของภูมิพลเลย ครั้งที่สองเสียมฤทธิ์ทวายตนาสีกับพม่า 2,336 พื้นที่ 55,000 ตารางกิโลเมตร สมัยรัชกาลที่หนึ่งครับ รัชกาลที่หนึ่งเนี่ยพอได้ข่าวว่าเจ้าเมืองทวายเป็นไส้ศึกให้พม่า ก็จะไปตีครับแต่ตีคืนไม่ได้ตามพงศาวดารบอกว่ารัชกาลที่หนึ่งเนี่ยมันเฮงซวยอ่ะ มันแต่งเรื่องโกหกเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกพิลึกไม่มาทุรคลาลาเดช มันลบเก่งอ่ะ มีคนขอดูตัวครับสุกี้พนายกองเป็นญาติกับสุกี้เอ็มเคหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ไปดูตัวยังไง รัชกาลที่หนึ่งเดินทัพหลงทางครับ3 เดือนไม่เจอกันน่ะ พาช้างมาตกเหวตายกันไก่กองเลย โดนไอ้สุสิงหนาถน้องชายชื่อบุญมามาดูถูกนะ ลบภาษาหาแล้วขนาดนัดกันแล้วไปผิด ขนาดจุดนัดพบยังไปไม่ถูกเลย กองทัพจะไปเสริมกันมันเสริมไม่ได้ก็เลยแพ้ครับ ก็เลยเสียมาลิทวายตะนาวศรีเนี่ย 55,000 ตารางกิโลเมตรเพราะความเฮงซวยของไอ้พญาผากษัตริย์ซึ่งไม่มีตัวตนไม่มีอยู่จริงนะไอ้พญาจักรีเนี่ย เดินทัพหลงไปครับ ต่อมาก็เสียบันทายมาศหรือ หาดเตียนให้กับฝรั่งเศส ก็มันมีสัญญากันกับพวกยวนนะ วางแผนหักหลังโค่นล้มพระเจ้าตาก ก็เลยต้องยกมือให้เขาครับ แล้วก็เสียเมืองแสนหวีเมืองพุงเชียงตุงให้พม่า ไม่เยอะแล้วครับ 62,000 ตารางกิโลเมตรนะ ก็เสียไปเรื่อยๆครับ ครั้งที่6เสีย12ปันนาให้กับจีน 2,393 90,000 ตารางกิโลเมตร คือสู้เขาไม่ได้ลบไปลบมาแล้วไม่มีกำลัง การเสีย12ปันนานะครับอาจารย์12ปันนาหรือจิงหงเนี่ยนะ 90,000 ตารางกิโลเมตรเนี่ย เสียให้กับจีนเนี่ย มันอยู่ทางเหนือนะครับ12ปันนา ต่อจากคุนหมิงอะนะ ถ้าใครนั่งรถไฟ จากปักกิ่งมาคุนหมิง33 ชั่วโมงนะครับ คุนหมิงไอ้ที่เราไปดูที่มีสวนหินนะสวยๆเนี่ย ลงมาเนี่ย ถึงเมือง12ปันนา คนที่นั่นนะครับยังพูดกูกูมึงมึงอยู่เลยอาจารย์พูดภาษาไทยแท้ๆนะ ไม่มีกระผมดิฉันเดียนไม่มีนะครับกูมึงตลอดนะ อันนั้นคนไทยแท้ๆอยู่ตรงนั้นนะ แล้วจะรู้เลยว่าบรรพบุรุษทำไมถึงต้องหนีเพราะว่ามันมีแต่ภูเขา
อืม
เสียไป 90,000 ตารางกิโลเมตรเพราะอะไรครับ เพราะว่าสมัยรัชกาลที่4เนี่ยเขาไม่ถูกกับ พระปิ่นเกล้าพระปิ่นเกล้าลบก็โอเคใช้ได้นะ เขาหน้าตาดีกว่าแย่งผู้หญิงไปหมดเลย รัชกาลที่4มันอิจฉาน้องชายแท้ๆของมันนะครับพระปิ่นเกล้าเนี่ยมันตั้งเป็นเจ้าองค์ที่2อะ แต่ที่ว่าจะไปรบนี่นะให้พระปิ่นเกล้าไปไม่ครับ มึงอยู่ตรงนั้นไม่ต้องไป ส่งกรมหลวงวงศาธิราชสนิทต้นตระกูลสนิทวงศ์นะ กรมหลวงวงศาธิราชสนิททำอะไรครับ เชี่ยวชาญด้านการแพทย์สมัยใหม่ ส่งหมอไปรบแล้วเมื่อไหร่จะชนะใช่ไหม <laughs> เพราะความเฮงซวยรัชกาลที่4เนี่ยทำให้ต้องเสีย12 ปันนา 90,000 ตารางกิโลเมตร ต่อมานะครับ ก็เสียเกาะ6เกาะให้ฝรั่งเศส 2,410 พื้นที่ไม่ใช่เล็กๆนะครับ 124,000 ตารางกิโลเมตร สมัยรัชกาลที่4ฝรั่งเศสบังคับให้เขมรทำสัญญารับความคุ้มครองจากฝรั่งเศส แล้วก็ดำเนินการทางการทูตกับไทยขอให้มีการปักปันเขตแดน เขมรกับยวน แต่กลับตกลงกันไม่ได้พระปิ่นเกล้าแม่ทัพเรือเกิดสวรรคตครับ คนที่พอรบเป็นมีอยู่คนเดียวคือพระปิ่นเกล้าเนี่ยไอ้ชื่อสะพานเนี่ยละ จริงๆข่าวลือก็คือว่านางแอนนาบอกว่า พระปิ่นเกล้าตายพระรัชกาลที่4มันวางยาน้องมันอ่ะ พออ่อนแอก็เลยต้องยกให้เขา6 เกาะ 7 เกาะเอาไปหมดเลย มันไม่มีแม่ทัพจะไปรบ แล้วไม่เท่านั้นนะครับ ตามมายึดนู่นยึดนี่อีกนะ ไปเสีย12จุไทยให้ฝรั่งเศสอีก 87,000 พวกข้อก่อกบฏ จัดกำลังไปปราบ ก็ไม่ได้เรื่องครับแม่ทัพไปทะเลาะกันเอง เลยเสียเมืองไปอีก ต่อมาก็เสียฝั่งซ้ายแม่น้ำสารวิน นะ5 เมืองเงี้ยว13 เมืองกะเหลี่ยง แล้วที่หนักหนาสาหัสที่แสดงถึงความปัญญาอ่อนนะ เสียดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงครับ เรียกว่าลาวทั้งประเทศเนี่ยเสียทั้งประเทศไปเลยนะ 143,000 ตารางกิโลเมตรสมัยรัชกาลที่5นะ ให้กับฝรั่งเศส เป็นของไทยแต่สมัยพระนเรศวรนะ <laughs> ที่มันชอบเอาทางพระชายนี่ สมัยพระนเรศวรเป็นของไทยนะลาวทั้งประเทศเนี่ย มาเสียครับไม่เป็นไรเสียดีไปแล้วนะ ผมกลัวว่าจะไม่เสียดีไปแล้วอย่างน้อยๆเนี่ย ไม่ต้องอยู่ใต้ตีนของกษัตริย์ภูมิพลกับ ไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชา <laughs> มันจะภูมิใจตรงไหนเป็นราชอาณาจักรไทย เพราะอะไรครับ คือยอมเขาทุกอย่างเลย ไม่ได้ยอมเสียดินแดนอย่างเดียวนะ เสียเงินอีก1 ล้านบาทสมัยนู้นนะครับ พอไปรบกันเนี่ยโดนปรับอีก เสียค่าประกันปฏิบัติตามสัญญาอีก3 ล้าน ยังไม่พอครับมีของแถมฝรั่งเศสส่งฐานมายึดเมืองจันทบุรีตราด ยึดไว้15 ปี คือยอมทุกอย่างเลยอ่ะ ขนาดตอนนั้นพวกเจ้านายฝ่ายในคือผู้อยู่ในวังพวกผู้ดี ต้องขายเครื่องแต่งกายเพื่อนำเงินมาถวายรัชกาลที่5เป็นค่าปรับ และรัชกาลที่5ต้องไปควักเงินก้นถุงนะครับเขาเรียกว่าถุงแดงเงินพระคลังข้างที่ออกมาชดใช้ แล้วก็เสียฝั่งขวาแม่น้ำโขง ต้องเข้าใจนะครับเมื่อก่อนเนี่ย เวลาแบ่งประเทศเนี่ยเอาแม่น้ำโขงเป็นตัวแบ่ง ฝั่งซ้ายเป็นของฝรั่งเศสคือเป็นลาวเป็นเขมรไปใช่ไหมครับ ไอ้นี่เสียฝั่งขวาด้วยนะ <laughs> ถ้านึกไม่ออกก็เมืองหลวงพระบางแหละครับ ดินแดนหลวงพระบางเนี่ยหลวงพระบางนี่กินทั้งซ้ายทั้งขวาปากเสก็ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ คือดินแดน ของลาวเนี่ยกินแม่น้ำโขงทั้งซ้ายทั้งขวาตะวันตกตะวันออกกินสองข้างเลย นะทั้งหมดพื้นที่ก็ไม่เยอะครับ 25,000 ตารางกิโลเมตร สมัยรัชกาลที่5เพื่อขอให้ฝรั่งเศสคืนจันทบุรี ยอมเสียฝั่งขวาแม่น้ำโขงให้คืนนะ คืนเสร็จมันไปยึดจังหวัดตราด อีก5 ปีเอาทำไง ทีนี้เลยยกมหาวลานเลยนะ ยกไอ้จำปาสัก คือโดนเขายึดไม่คิดจะสู้เลยอ่ะเพราะความฉลาดพระปรีชาสามารถครับเห็นจีนรบแพ้กูเลยไม่สู้ แล้วนำมาอ้างเป็นบุญคุณ ผมขอยืนยันผมมันไม่ใช่ของไทยอยู่แล้วเอาไปเลย โดยเฉพาะยุคคสช.เนี่ยดีใจแทน ประเทศต่างๆดินแดนที่เสียไปให้ต่างประเทศนะครับ ดีใจแทนมึงจะได้ต้องมาอยู่ใต้ตีนคนโง่ๆแบบประยุทธ์จันทร์โอชาประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นติณสูลานนท์ ภูมิพลอดุลยเดช <laughs> ผมไม่ได้ ไอ้ที่เล่าให้ฟังเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่ามันเอามาอ้างว่ามันเก่ง เสียสีสภาพนรเขตอย่าอ้างครับมันควรจะเสียเพราะมัน ไต่สวนแบบเฮงซวยอ่ะ ทรมานประเภททรมานจนคนไม่อยากจะอยู่ยิ่งกว่าล่าแม่มดอีกนะ ไม่รู้คิดได้ยังไงจากที่นครบาล เพราะฉะนั้นไทยไม่ได้เสียครับไทยมันเฮงซวยเองอ่ะจริงไหมอาจารย์ สีสภาพนรเขตเป็นใครใครก็ต้องรัก เขาเจริญเขาเห็นความป่าเถื่อนเขาก็ไม่เอาเพราะนั้นอย่าไปพูดว่าไทยเสีย ไทยไม่ได้เสียครับ ไทยมันต้องปรับปรุงตัวเองอ่ะเหมือนปัจจุบันต้องมีการเลือกตั้งใช่ไหม อย่าไปบอกว่าต่างประเทศมาอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ใช่พ่อใช่ครับ ต่างประเทศเขาเคารพในความเป็นมนุษย์ความเป็นคนความเท่าเทียม แต่พวกมึงไม่เคารพ แล้วมึงหาว่าเขาไม่ใช่พ่อใช่ อเมริกาไม่ใช่พ่อเราครับภูมิพลก็ไม่ใช่พ่อเรา อเมริกาไม่ใช่พ่อเราแต่มันทำถูกอ่ะ ภูมิพลไม่ใช่พ่อเราแต่มันเนรคุณกับเราอ่ะ <laughs> ใช่ไหม มันไม่ใช่พ่อหรอก ตรงนี้แหละครับที่ จะต้องพูดให้มันชัดเจน ว่า เราจะภูมิใจดีหรือไม่ดีเนี่ย หรืออาจารย์คิดว่าควรจะภูมิใจ
โหก็ฟังคุณลุงตอนพูดถึงเรื่องการทรมานแล้วก็เห็นเลยนะคะว่ายังไงเนี่ยชาวต่างชาติที่เขามีอำนาจต่อรองสูงเนี่ยเขาไม่ยอมแน่นอนนะที่จะไปอยู่ภายใต้กฎเถื่อนๆแบบนั้นนะคะคุณลุง นี่คุณลุงพูดมานี่พี่น้องอาจจะเป็นความคิดอย่างที่ท่านได้ว่าอาจจะเป็นครั้งแรกๆเลยนะคะเนี่ยที่เราได้เห็นภาพของการ ลงโทษในอดีตนะคะเพราะว่าภาพที่แสดงให้เห็นอยู่ในโทรทัศน์นะคะมันจะมีแต่เหมือนแม่พลอยนั่งพับเพียบ ร้อยมาลัยมีความสุขค่ะคุณลุงนะคะชีวิตไทยๆนี่คือชีวิตแบบมีแต่ความสุข ร่มเย็นอะไร slow life อะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณลุงแต่ว่าจริงๆมันไม่ใช่เลยนะคะ เพราะว่าการกดขี่ข่มเหงอย่างรุนแรงจน แม้แต่ชาวต่างชาติเนี่ยซึ่งตอนแรกๆเขาก็เข้ามาค้าขายนะคะ แต่ว่ามันเห็นแล้วมันใครเขาก็ไม่สามารถจะยอมรับไอ้กฎเถื่อนๆพวกนี้ได้นะคุณลุง ค่ะแล้วพอนึกถึงความไม่ได้ต่อสู้อะไรเลยเนี่ยนะคะแล้วมาอ้างเอาบุญคุณว่าเป็นกษัตริย์ที่ได้เสียสละเพราะว่าความเป็นกษัตริย์มันก็มีเหลืออยู่เรื่องเดียวนี่แหละก็คือเรื่องการรบเพื่อที่จะปกป้องประเทศชาตินะคะ แต่ว่าถ้าไปดูเทียบเพื่อนบ้านเนี่ย คุณลุงพูดถึงจีนเนี่ยพม่านี่เขาก็สู้มาเยอะนะคะกว่าที่เขาจะถูกโค่นล้มถูกยึดประเทศเป็นอาณานิคมไปเนี่ยเขาก็สู้แล้วก็ถอยร่นสู้ถอยร่นมาจนเหลือเมืองเหลือเล็กแล้วก็ในที่สุดก็แพ้ไปหมดนะคะแต่เขาก็ยังลุกขึ้นตั้งกองทัพ สู้กับอังกฤษสู้กับอะไรนะคะคุณลุงเขาสู้ทุกประเทศนะคะยกเว้นสยามใช่ไหมคะที่ คือไม่สู้และแต่มาแอบอ้างอ่ะอันเนี้ยมันสองชั้นเลยนะคะที่มันสุดจะทนจริงๆค่ะความตอแหลของพวก ราชวงศ์จักรีนะคะคุณลุง
คือเขาจะบันทึกไว้อย่างนี้นะครับว่า รัชกาลที่5ท่านเก่งเรื่องการทูตนะครับสามารถรักษาเอกราชจอมปลอมเอาไว้ได้
อืม
แล้วเร่งปรับปรุงบ้านเมืองทัดเทียมอารยประเทศเสด็จประพาสยุโรป2 ครั้ง ฉลาดมากภูมิกับมหาอำนาจ นะ คือเก่งกล้าสามารถมากถึงกับรักษาเอกราชเอาไว้ได้
ค่ะ
เสียดินแดนไปครึ่งหนึ่งเนี่ยนะแล้วก็ ที่จริงก็ไม่ได้เสียผมยืนยันนะดินแดนพวกนั้นมันไม่ใช่ของไทยครับไปตีเข้ามาคือเขาไปถูกแล้วนะ ผมเห็นด้วยนะ
อืม
เพราะว่าอยู่แค่นี้ยังแย่เลยถ้าอาจารย์ลองคิดดูถ้ามี1 ล้านตารางกิโลเมตรจะอยู่ยังไง รัชกาลที่9ลงจากกีเนี่ยมันทำประเทศชิบหายหมด ก็มีแต่ส่งให้มันใช่ไหมประเทศใหญ่ขึ้นมันก็กินมากขึ้นมันก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้น
ค่ะ
นะ
อืม
สมัยนั้นเนี่ยนะเราก็รู้ๆกันอยู่นะไอการปรับปรุงการปกครองที่เรียกว่าปฏิรูปสมัยร.5ทำอะไร สมัยร.5เนี่ยนะ เขาอ้างนะครับ ไอ้ที่พูดกันบ่อยๆนะ ทรงริเริ่มให้สิทธิ์แก่ราษฎรในการเลือกผู้ปกครองตนเองเป็นครั้งแรก โปรดเกล้าให้มีการทดลองเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านที่บางปินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ฟังแล้วมันสวยหรูนะครับ
อืม
แล้วถามว่าไอ้ของเดิมนะที่มึงยกเลิกอะ ระบบเจ้ามงเจ้าเมืองซึ่งเขาเป็นท้องถิ่นนะครับสืบต่อกันมาคนกันเองคุยกันได้เนี่ยมีลักษณะเป็นอัตลักษณ์ของเขาเนี่ยมึงยกเลิกหมดเลยนะ แล้วให้เลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านนะขอโทษนะครับ มันเหมือนเอาธนบัตรใบละ10 บาทมาแลกกับเราใบละพันเนี่ย เอาปลาเล็กมาตกปลาใหญ่ ใช่ไหม คือเจ้ามงเจ้าเมืองไม่ต้องมียกเลิกหมดครับมันตั้งกับส่วนกลางทุกอย่างมารวมศูนย์หมด และเขายังเอาไปเขียนบอกว่า เนี่ยนะทำให้ประเทศไทยเป็นเอกภาพ แต่มีบางคนสูญเสียผลประโยชน์เลยก่อความกระด้างกระเดื่องเป็นพวกกบฏผีบนกบฏเงี้ยวกบฏอะไร ภาคใต้นะ มันแปลกมาก คุณไปรังแกเขาอะ ไม่ใช่ว่าคุณจัดเป็นระบบเดียวนะตามหลักแล้วเนี่ย ถ้าคุณจัดระบบเดียวเป็นเอกภาพมันควรจะประชาชนควรจะดีขึ้นใช่ไหมครับประสิทธิภาพเพราะคุณกินคนเดียว เมื่อก่อนนี่มีเจ้าเมืองมากินคุณโละทิ้งหมดคุณเก็บเข้าส่วนกลาง แต่สิ่งที่เกิดคุณเก็บหนักขึ้นกว่าเดิม เขาก็ไม่ยอมสิครับใช่ไหม เขาถูกเก็บ 2% น่ะ100 กระบุงเขาเสีย2 กระบุงคุณมาเก็บเขา10 กระบุงเนี่ย ผลแรงน้ำท่วมคุณได้เก็บคุณไม่สนใจครับว่าเขาจะทำได้เท่าไหร่ แล้วคุณก็ชอบมาอ้างนะไอ้สมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ชอบอ้างว่าร.5เนี่ยเป็นคนให้ทดลองเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านเป็นมรดกครับ อีกอย่างที่อ้างกันบ่อยคือว่าโปรดเกล้าจัดตั้งสุขาภิบาลหัวเมืองครั้งแรกที่ตำบลท่าฉลอม สมุทรสาคร ให้สุขาภิบาลมีรายได้จากภาษีโรงเรือนในท้องถิ่นผมถามว่ามันกี่บาท ไอ้ภาษีที่มึงใช้แต่ละปีเนี่ยนะภาษีส่วนกลางเนี่ย มากกว่า2 ล้านล้านเนี่ย ไม่พูดครับ เพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่า รัชกาลที่5เนี่ยดีมากๆเลยสร้างความเป็นหนึ่งเดียวกันในราชอาณาจักร คือราบคาบแบบคสช.เนี่ยที่มันอ้างลืมไม่มีการประท้วงครับ เพราะมันมีกองทัพไว้ปราบ ก็วันที่ไหนมันปราบหมดครับ ทั่วประเทศครับสมัยร.5 2446 กบฏผีบุญภาคอีสานกบฏเงี้ยวเมืองแพร่กบฏแขกเจ็ดหัวเมือง ทั่วทุกภูมิภาคครับมันบอกว่าเสียผลประโยชน์ก็ใช่ครับเสียผลประโยชน์ สมัยร.6 พูดอะไรกันบ่อยครับที่เราเรียนหนังสือแล้วต้องท่องนะ สมัยร.6 จัดตั้งดุสิตธานีครับไม่ใช่โรงแรมนะครับดุสิตธานี ทดลองการปกครองแบบประชาธิปไตยโปรดเกล้าให้สร้างนครจำลองขึ้นมาคือทำแบบเหมือนเมืองโบราณนครจำลองอะนะเป็นโมเดลอะ พระราชทานนามว่าดุสิตธานี เดิมตั้งอยู่ที่พระราชวังดุสิตต่อมาย้ายไปอยู่ที่พระราชวังพญาไท ก็แถวแถวโรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับนะ แล้วก็สมมุตินะครับมีแบบจำลองอย่างงู้นงี้วัดวาอารามบ้านเรือนถนนสาธารณูปโภคสถานที่ราชการ ให้มีการบริหารงานแบบจำลองแล้วมันยังไง ทุกวันนี้รัชกาลที่9นะ ยังไงคสช.ครับยึดอำนาจ เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่มันเกิดก็คือว่าเขาไม่ได้รักษาประเทศเขารักษาเก้าอี้รักษาบัลลังก์ครับ ไม่เคยคิดจะสู้ครับ เขาคิดอย่างเดียวนะครับเขาไม่สู้กับต่างชาติแต่เขาคิดปราบประชาชนเท่านั้น ทหารไทยทุกวันนี้ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5สร้างโรงเรียนนายร้อยจปรเนี่ยนะ จนถึงวันนี้ครับ หน้าที่หลักคือปราบประชาชนเป็นหลัก ทหารไทยมีหน้าที่เดียวครับปราบประชาชน เท่านั้นเอง สู้กับต่างชาติไม่เคยครับ ไม่ได้สู้กับใครเลยนะ ไม่เคยมีใครมาลุกลามประเทศไทยแต่ประเทศไทยชอบไปลุกลามประเทศอื่น ส่งเครื่องบินไปทิ้งระเบิดส่งทหาร ไปช่วย เพราะฉะนั้นนะครับ มันเหมือนกับว่ารัชกาลที่5ที่4นี่เก่งมากเลย รู้ว่าลบไม่ชนะลบไปทำไมสู้กับฝรั่งไม่มีทางชนะก็เลยไม่สู้ สู้กับประชาชนไม่มีทางแพ้ครับยิงได้ยิงเอา เสร็จแล้วไอ้คนที่ยิงประชาชนเนี่ย ได้เป็นนายกรัฐมนตรีชื่อประยุทธ์จันทร์โอชา ไอ้คนที่พาทหารไปยิงประชาชนในวัดปทุมวนาราม ไพบูลย์คุ้มฉายาได้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงอะไรยุติธรรมใช่ไหมไอ้แต่ละคนดาพงเนี่ย ได้เป็นรัฐมนตรีศึกษาธิการไอ้พวกมือเปื้อนเลือดเนี่ยนะ เพราะฉะนั้น มันก็เป็นความสามารถครับและการที่ห้าคือว่า ฝรั่งอยากได้ใช่ไหมเอาไปเลยมึงไม่ขอกูยกให้เลย <laughs> ไม่ต้องขอครับยกให้ฟรีๆ อันนี้ไม่ได้พูดเล่นพูดประชดนะครับ ไซบุรีกลันตันตังกานูปริตสี่แคว้นนี่นะครับ รัชกาลที่5ยกให้ฝรั่งเศสเองนะครับไม่ได้ขอเลยนะครับ เพราะอะไรครับ 2440 รัชกาลที่5ทำสัญญารับกับอังกฤษ ยอมให้อังกฤษได้สัมปทานแร่ดีบุกภาคใต้แต่เพียงผู้เดียวนะครับสัมปทานป่าไม้ภาคเหนือในอังกฤษ รัชกาลที่5ยกให้อังกฤษคนเดียวอะ สัมปทานแร่ดีบุกภาคใต้ทั้งหมดมึงเอาไปเลย <laughs> ป่าไม้ไอ้ที่ ถ้าอาจารย์สมัยนู้นนะสมัย 2500 เนี่ย เปิดดูแผนที่ในธงใบแตงน้อยนะครับ ถ้าเป็นภาคเหนือจะมีรูปช้างลากซุงนะครับ ตัดไม้อย่างเดียวนะครับภาคเหนือเนี่ยตัดไม้เรียบเลย สมัยนู้นนะให้อังกฤษทั้งหมดเลยครับ พอเยอรมันมาขอสัมปทานรถไฟภาคใต้ รัฐบาลสยามรัชกาลที่5ไปขอเจรจาแก้สัญญาลับกับอังกฤษ อังกฤษไม่ยอมครับไม่ยอมใช่ไหมเอางี้ไปยกไปเลยครับ ไซบุรีกลันตันตากานุปริตยกให้หมดเลย เพื่อขอให้ยอม <laughs> ยอมแก้สัญญาให้คนอื่นมามีเอี่ยวบ้าง นี่แหละครับรัชกาลที่5โคตรเก่งนะอัจฉริยะ พอยกให้อังกฤษก็ยอมแก้ครับ มีคนไปถามรัชกาลที่5ว่าทำไมยกให้ง่ายๆรัชกาลที่5ตอบว่า ขืนเอาไว้ก็รักษามิได้พี่น้องครับอันนี้คือรัชกาลที่5ที่มันขี่ม้าพระรูปทรงม้าเนี่ยนะ มันบอกว่า ไซบุรีกลันตันตะกรุปริตเนี่ยนะ ขืนเอาไว้ก็รักษามิได้ครับ นี่นะครับพระปรีชาสามารถ พอฝรั่งเศสมายึดจันทบุรี รัชกาลที่5ไปเจรจาขอให้ฝรั่งเศสถอนกำลังออกจากจันทบุรี ถอนนะครับพี่ครับถอนนะครับพี่ครับ แล้วผมจะยกพระตะบองเสียมราชศรีโสพล เสียมเรียบหรือเสียมราชที่ตั้งนครวัดนะครับสิ่งมหัศจรรย์เด่นๆของ โลกที่อยู่แถวนี้คือนครวัด3แลก1ครับพระตะบอง <laughs> อ้าวขอให้ถอนกำลังจากจันทบุรีไม่คิดจะสู้ครับยกให้เขา เสร็จแล้วมันไปยึดเมืองตราด มันให้แบบประชด ไอ้ตราดนี่หนักกว่าอีกนะยกจำปาสัก จำปาสักนี่ครึ่งหนึ่งของประเทศลาวนะครับพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลจดเขมรเนี่ย ไอ้4,000 ดอนเนี่ย ดอนแปลว่าเกาะนะครับ แม่น้ำโขงเวลามันไหลมาอยู่ทางที่ราบสูงเนี่ยนะเวลามันลงมาข้างล่างนะ มันเกิดเป็นคล้ายๆน้ำตกในแองการานะครับ มันเป็นมหัศจรรย์มากมันมี 4,000 เกาะ ถ้าใครไม่ดูไปดูนะครับนะ แม่น้ำเนี่ยมันแตกไปไม่รู้กี่สิบกี่สิบแม่น้ำมันแตกแล้วมันลงที่เขมรนะยังกับทะเล อันนี้ครับยกให้เขาหมดเพื่อแลกกับจังหวัดตราดจังหวัดตราดใหญ่แค่ไหนอาจารย์ครับจังหวัดตราดที่แทบจะมีคนรู้จักเกาะช้างมากกว่าจังหวัดตราด เพราะจังหวัดตราดติดเขมรมันเล็กนิดเดียวปลายติ่งนิดเดียว แลกกับจำปาสัก นักการท่าก็บอกครับมันใหญ่ไปปกครองไม่ได้อ้าว มึงเป็นกษัตริย์นะ แล้วพูดว่าเอกราชอะไรดินดงดินแดน ผมไม่ได้ทวงคืนดินแดนครับมึงเอาไปเลยครับ ผมถือมนุษย์ผมไม่ได้ถือดินแดนนะครับ ประเทศใหญ่โตใหญ่ที่สุดในโลกรัสเซียนู่นนะใหญ่มากแคนาดาใหญ่มาก ทำอะไรไม่ได้ครับใหญ่ก็จริง สิงคโปร์เล็กนิดเดียวเขาว่าเล็กกว่าเกาะภูเก็ต ผมสนใจคนผมไม่สนใจดินแดนนะครับ แต่ผมบอกให้ฟังว่าอย่าเอามาคุย อย่าเอามาตอแหลว่าปรีชาสามารถ